สวัสดีผมเองมาโก้คนเดิมวันนี้เรามาคุยเรื่องเวอร์ชันใหม่ ต้อนรับเทศกาลทายาทมังกรสวรรค์ พร้อมหรือยังไปดูกันเลย ความท้าทายครั้งใหม่ ความท้าทายกำลังรอคุณอยู่อัปเดตดันเจียนหลัก ปฏิบัติการทีม พร้อมบอสใหม่โหมดพ่วงที่พร้อมจะจำกัดคุณถึงเวลาเปลี่ยนแปลงแล้ว ฮีโร่ใหม่ Dong Huanlong หน่วยรบพิเศษยิงที่มีหน้าตาและความสามารถที่น่าจับตา เพิ่ม damage อย่างรุนแรง Dong Huanlong และมังกรที่อยู่เคียงข้างเธอจะเป็นการสนับสนุนที่ทรงพลังเชิญเธอเข้าทีมของคุณตอนนี้เลยพี่ พาหนะใหม่ Crimson Warblade ฟาดฟาดฟาด พาหนะหายากระดับ epic คันแรกของเกม Crimson Warblade จะเป็นดาวเด่นของอัปเดตนี้ มันเจาะทะลุแนวหลังของศัตรูได้อย่างดีเยี่ยมก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวาย และสร้างความเสียหายที่ไม่มีใครเทียบได้ยานพาหนะที่ทรงพลังเคลื่อนที่ได้เหมือนรถถังและบินได้เหมือนเรือรบ เชี่ยวชาญทั้งการต่อสู้ระยะประชิดและการโจมตีระยะไกล อาวุธใหม่ Grenade Launcher เพิ่มอาวุธใหม่สุดเจ๋งให้กับคลังแสงของคุณ Grenade Launcher ขึ้นชื่อเรื่องการยิงอันทรงพลังความคล่องตัวสูง และความสามารถในการเจาะเกราะที่ยอดเยี่ยม มันทำลายป้อมและเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพแกไม่รอดแน่ ด่านใหม่ ถาดสมบัติแสนสนุก ด่านใหม่ น่าตื่นเต้นและสนุกสนาน สร้างทีมที่มีผู้เล่น 3 คนเพื่อเคลียร์ด่านเอาชนะบอส และรับรางวัลมากมาย ใครจะขึ้นไปอยู่ด้านบนบอร์ดกันนะ ทีมเมืองใหม่ พรอสพัสดากร ในที่สุดก็ถึงเวลาเพิ่มการตกแต่งที่ไม่เหมือนใคร interface ใหม่ของเมืองหลักจะได้รับการอัปเดต ให้สะดุดตายิ่งขึ้นเจ๋งใช่ไหม และนั่นคือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับการอัปเดตนี้ คุณประทับใจอะไรมากที่สุด โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างวิดีโอ
Mission complete!